สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่รายการเขียนโปรแกรมภาษา C เบื้องต้นกับ SaBuSa นะครับ ในครั้งนี้เนี่ยจะเห็นได้ว่าผมมาหายไปนาน ก็ต้องขอโทษด้วยครับ คือ มีทั้งเรื่องเรียนเรื่องงานอะไรต่างๆ เออเยอะผมก็เลยช่วงนั้นหยุดไป <laughs> แล้วก็จริงๆก็ลืม ไอ ดี ตัวเองด้วยแหละ อ่า แล้วก็ไม่ได้ทำมาเลยเนาะ อืม ภาษา C ผมก็เขียนเขียนหยุดหยุดก็เป็นนิสัยที่ไม่ดีนะครับ อย่าเลียนแบบ ก็ต้องขอโทษด้วยครับ ทีนี้เนี่ยผมจะมารีเมคคลิปที่สอง ก็คือคราวก่อนผมทำไว้แล้ว ผมรู้สึกว่ามีส่วนที่ผมพูดผิดเยอะ หรือว่าส่วนที่น่าจะพูดใหม่ให้มันเข้าใจง่ายขึ้น อ่า ทีนี้ผมก็เลยมาทำอันใหม่ อ่า จะเห็นได้ว่า ไอ ดี อี ที่ผมใช้ในคราวเนี่ย มันจะไม่ใช่ DivC นะครับ จะเป็น CodeBlock ก็ไม่มีอะไรครับ แค่ผมบังเอิญตอนนี้ถนัดอันนี้มากกว่าแล้ว อ่า ก็คือ อ่า วันนี้เนี่ยผมจะมาพูดถึงโครงสร้างพื้นฐานของภาษา C ซึ่งก็คือว่าจะเริ่มเขียนยังไง เขียนแล้วต้องมีอะไรบ้างเป็นต้นครับ แล้วก็หลักการแนวคิดพื้นฐานในการเขียนโปรแกรมภาษา C ด้วยครับ อ่า ก็มาเริ่มกันเลยดีกว่า จะเห็นได้ว่าเนี่ยผมเขียนค้างไว้ เออจริงๆแล้วผม อัดไปแล้วรอบหนึ่งแล้ว แต่ว่าผมทำเสียนะ ผมก็เลยต้องมาอัดใหม่ ก็เท่านั้นแหละครับ ผมจะมาอธิบายโครงสร้างพื้นฐานก็คือ ภาษา C เนี่ย เอ่อก่อนอื่นเปิด source code ขึ้นมานะครับ ก็คือเนี่ย source code ก็คือที่ที่คุณจะทำการเขียนโปรแกรม ก็ตาม ไอ ดี อี ทั่วไปก็อยู่ในไฟล์ new แล้วก็ empty file หรือว่า new document อะไรประมาณนี้ครับ แล้วก็จัดการเซฟมันเป็นนามสกุล .c ครับ จะเป็นชื่ออะไรก็ได้ ขอแค่เป็น .c ก็พอ ทีนี้เนี่ย หลักการหลักๆ ง่ายๆ พื้นฐานอย่างแรก อ่า เปิด ไอ ดี อี คุณขึ้นมา แล้วก็พยายามเขียนตามนะครับ เพราะว่าการที่คุณได้เขียนเนี่ย คุณอาจจะหยุดวิดีโอผมก็แล้วก็เขียนตาม แล้วก็คิดไปด้วยครับ เพราะการได้คิดได้เขียนเองกับมือเนี่ย มันจะเหมือนกับคุณได้ ยังไงวะ เรียกว่าอะไร <laughs> ก็คือคุณได้สัมผัสกับมันด้วยตัวเอง ก็คือจะทำให้จำง่ายขึ้นนะครับ ก็แนะนำว่าให้เขียนตามไปด้วย จะเห็นที่ผมเขียนค้างไว้นี่คือโครงสร้างพื้นฐานของภาษา C ครับยังอ่านไม่รู้เรื่องก็ ไม่เป็นไรครับ ตอนนี้เดี๋ยวผมจะอธิบาย หลักๆเลยเนี่ยภาษา C เนี่ยมีเข้าใจกันก่อนครับว่ามีหลักๆ ตอนนี้ให้เห็นพื้นฐานสองส่วนครับ ก็คือส่วนนี้สีเขียวๆเนี่ย include กับตรงส่วนนี้เรียกว่าฟังก์ชันครับ ผมจะอธิบาย ในตอนนี้แหละ include ก็คือคุณต้องจำแบบฟอร์มครับว่า sharp แล้วก็ include ตามด้วยเครื่องหมายน้อยกว่ามากกว่าเนี่ยครับ แล้วข้างในเนี่ยจะเป็นส่วนของ header file ทีนี้เนี่ย header file คืออะไร header file จะเป็นไฟล์ที่รวบรวมชุดคำสั่งที่มีคนเคยเขียนไว้แล้ว นำมาใช้อีกเพื่อที่คุณจะได้ไม่ต้องเขียนโค้ดซ้ำ เช่น ผมสร้างโปรแกรมโปรแกรมหนึ่ง เป็นโปรแกรมที่มีโค้ดประมาณแบบ หนึ่งพัน บรรทัดอะไรประมาณเนี้ย ในการแสดงผลข้อความออกทางหน้าจอ จริงๆก็อาจจะเป็นแสนเป็นล้านเป็นสิบล้านบรรทัดก็ไม่แปลกนะครับ ก็คือแสดงผลออกทางหน้าจอ ทีนี้เนี่ย เวลาผมไปเขียนโปรแกรมใหม่ จะให้ผมมาเขียนใหม่หมด ผมก็ไม่ไหว ก็คือมันเหนื่อยมาก แล้วมันก็เสียเวลาด้วย เพราะเรื่องเหตุนั้นจึงมี header file ครับ header file คือเป็นจะเป็นที่ที่รวมตัวฟังก์ชันที่มีคนเขียนไว้แล้วอ่ะ เอ่ออย่างมาตรฐานของภาษา C ก็มี stdio dot h เนี่ยเป็นฟังก์ชันมาตรฐานเลย ใครเรียนใหม่ๆที่มหาลัยหรือโรงเรียนมปลายหรือชมรมอะไรเงี้ยก็จะเจอก่อน ก็คือตัวนี้ครับ stdio dot h ที่นี่จะเป็นศูนย์รวมคำสั่งพื้นฐาน วิธีจำก็คือจริงๆแล้วอ่ะมันก็ย่อมานะ std เนี่ยมาจาก standard i input o output ก็คือ standard input output .h เนี่ยจะเป็นตัวแสดงถึงว่ามันเป็นชื่อ header file อ่าพอเข้าใจอย่างนี้แล้วมาดูกันครับ ก็คือพิมพ์ sharp include ไปเลยเนี่ยจำเป็นก้อนเดียวกันก็ได้ เว้นวรรคหนึ่งที ไม่ต้องจำละเอียดขนาดนี้ก็ได้นะครับ เดี๋ยวถ้าคุณเขียนบ่อยๆ เดี๋ยวคุณก็รู้สึกชินไปเองครับ เวลาคุณแบบเขียนเขียนมาแล้วก็ เอ๊ะ พอติดอย่างนี้ก็รู้สึกเหมือนอะไรผิดแล้วอะไรเงี้ยมันจะขัดแย้งในจิตใจ มันจะรู้สึกขัดขัดครับ อ่า ทีนี้เนี่ย พอเขียนมาได้ถึงนี่แล้ว เขียนเครื่องหมายน้อยกว่ามากกว่า ในข้างในเนี่ยจะเป็นชื่อของ header file ที่คุณจะใช้ ซึ่งมันมีมากมายครับ แต่ว่าพื้นฐานที่เราจะเรียนกันเนี่ยจะใช้อยู่ไม่กี่ตัว ก็อาจจะเป็น include string dot h ซึ่งตอนนี้ยังไม่ต้องรู้จักก็ได้ครับ ตอนในคลิปนี้จะใช้เพียงแค่ stdio dot h standard input output library เนี่ยนะครับอ่า header file ตัวนี้ ทีนี้เนี่ย ก็คือเริ่มมาคุณก็เขียนขึ้นมาเลย อย่างนี้ เราก็พร้อมแล้วกับการจะเขียนโปรแกรมเบื้องต้นเพื่อทำความเข้าใจภาษา C ก่อนเออเป็นธรรมชาติของภาษา C หลังจากเขียนขึ้นมาแล้วเนี่ย ก็อย่างที่ผมบอกไปครับ โปรแกรมภาษา C เนี่ยจะทำงานตั้งแต่บนลงล่าง คือบรรทัดแรกสุด ลงมาข้างล่างเรื่อยๆ ก็คือก่อนอื่นมันจะเจอ include standard input output ใน header file อ่า ลงมาปุ๊บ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  มันจะเจอสิ่งนี้ครับ มันเรียกว่าฟังก์ชัน ตัวฟังก์ชันเนี่ยจะเป็นตัวทำงานทุกอย่างของคุณจะทำงานในฟังก์ชัน เป็นเหมือนขอบเขตการทำงานของโปรแกรมของคุณ ทีนี้เนี่ย pattern ก็จะเป็นอย่างนี้ครับ คือชื่อฟังก์ชัน วงเล็บ ซึ่งตอนนี้ผมใส่เป็นวงเล็บว่างๆไว้ ก็เขียนตามไปก่อนครับ เดี๋ยวผมจะอธิบายอย่างละเอียดในภายภาคหน้า เพราะว่าเรื่องฟังก์ชันเนี่ยเป็นเรื่องที่ค่อนข้างละเอียดอ่อนและมีรายละเอียดเยอะ ถ้าจะมาพูดตอนนี้เนี่ยผมว่าคลิปก็คงไปประมาณสัก ครึ่งชั่วโมงถึงหนึ่งชั่วโมงได้ คือผมจะพยายามรีบพูดให้มันกระชับแล้วก็เข้าใจง่ายที่สุดนะครับ เดี๋ยวจะงงกันซะเปล่าๆ เพราะว่าตอนนี้ก็คือยังไม่คุ้นเคยกับภาษา C สำหรับใครที่เริ่มใหม่ อ่า ก็จะเห็นว่าเป็นชื่อฟังก์ชันชื่อ main อันนี้ต้องตั้งตามก่อนนะครับ เพราะว่า main เนี่ยจะเป็นชื่อหลักที่ภาษา C จะเรียกใช้งาน อ่า ก็คือ main วงเล็บ แล้วปีกาเปิดปิด เนี่ยครับ คือส่วนของฟังก์ชัน ทีนี้เนี่ย โปรแกรมที่คุณจะทำงานด้วยเนี่ย ก็จะทำงาน ไล่จากบนลงล่างเหมือนกันครับ ไล่ตั้งแต่ตรงเนี้ย ตัวเปิดปีกาของฟังก์ชัน เป็นแสดงว่าเป็นจุดเริ่มต้นของฟังก์ชัน ลงไปจนสุดก็คือปีกาปิดของฟังก์ชัน ก็คือจบการทำงาน อ่า ทีนี้เมื่อกี้ผมเขียนไอ้นี่ไว้ ตัว printf เนี่ย จะเป็นคำสั่งพื้นฐานในการแสดงข้อความออกทางหน้าจอ อันนี้ก็คือแสดงข้อความออกทางหน้าจอให้เห็นนะครับ โดยในภาษา C เนี่ย คำสั่งเนี่ยเราจะลงท้ายด้วย semicolon ทุกครั้ง ก็คือใหม่ๆก็อาจจะลืมกันบ้าง เขียนๆไปเดี๋ยวก็ชินครับ แล้วก็จะหายไปเอง แล้วก็จะกลับมาขำตัวเองว่าทำไมเมื่อก่อนถึงลืม แล้วสมัยหลังๆเวลาไปเขียนภาษาอื่นก็มีเขียนเกินก็มีครับเผลอใส่ semicolon อ่าก็เป็นปกตินะ ทีนี้เนี่ย โปรแกรมจะเริ่มทำงานจากปีกาเปิดถึงปีกาปิด แล้วจะเห็นได้ว่า ผมมี printf ซึ่งก็คือคำสั่งแสดงผลออกทางหน้าจออย่างที่นี่เนี่ย ผมให้มันแสดงว่า hello แล้วก็ sabusa เราจะลองมาดูกันนะครับว่าผลของโปรแกรมจะเป็นยังไง อ่า build and run นี่นะครับจะเห็นได้ว่า มีคำสั่งขึ้นมา hello sabusa ตรงนี้เป็นของ Xcode นะครับ ไม่ต้องสนใจใครใช้ Deep C อาจจะไม่มี อ๋อแล้วก็ Deep C เนี่ย อาจจะเกิดจอแบบ compile เสร็จกระพริบขึ้นมา แล้วก็หายไป ก็คือจริงๆแล้วโปรแกรมเสร็จ โปรแกรมของคุณเมื่อทำงานเสร็จแล้วจะปิดตัวเองนะครับ แต่บังเอิญว่าตัว Code Block เนี่ย ก็คือจะเหมือนกับ ให้คุณได้ดูผลของโปรแกรมก่อนโดยที่ไม่ต้องหน่วงไว้ ก็คือเป็นผลดีที่ผมชอบเนี่ยแหละครับ สำหรับวิธีการแก้ปัญหาสำหรับใครใช้ Deep C นะครับ ให้พิมพ์ตัวนี้ลงไปครับ scan f แล้วเนี่ยครับ ก๊อปก๊อปผมไปเลย อ่า จะเป็นอย่างนี้ แล้วโปรแกรมของคุณก็จะเหมือนกับ มีการทำงานยังไม่จบ ก็จะมาค้างอยู่ที่คำสั่งนี้ โดยผมจะอธิบายในคลิปหน้านะว่ามันใช้ยังไง อ่า ก็คือเหมือนโปรแกรมของคุณจะทำงานมาปึ๊บปึ๊บปึ๊บ เจอบรรทัดนี้ เอ่อ เจอ main เริ่มทำงานที่ปีกา เจอบรรทัดนี้ print hello ออกมา เจอบรรทัดนี้ print sabusa ออกมา แล้วก็มาเจอบรรทัดนี้จริงๆแล้วเป็นคำสั่งการแสดงผลจาก เอ้ยไม่ขอโทษครับ เป็นการรับผลจากคีย์บอร์ด ซึ่งพอเจอบรรทัดนี้แล้ว มันจะรอให้คุณใส่คำสั่งจากคีย์บอร์ดลงไปเป็นอะไรสักอย่าง ซึ่งถ้าคุณไม่ใส่ก็คือมันก็จะค้างการทำงานอยู่ที่บรรทัดนี้ โปรแกรมก็ยังไม่จบอ่านี่คือจุดสิ้นสุดโปรแกรม อันนี้ดูโครงร่างก่อนครับ ยังไม่ต้องยังไม่เข้าใจก็ใจเย็นๆก่อนครับ ยังไม่ได้อธิบายเบื้องลึกนะเออทีนี้เนี่ยสำหรับเมื่อกี้อาจจะงงว่าหน้าจอดำๆของผมคืออะไร นั่นคือผมเอ่อทำให้โปรแกรมมันรันขึ้นมาครับ ก่อนอื่นเลยเนี่ยจะเห็นได้ว่าภาษาที่เราเขียนกันอยู่เนี่ยจะเป็นภาษาที่เรียกว่าโค้ดก็คือมนุษย์ยังพอเข้าใจได้ครับในส่วนนี้เออแต่ก็ดูอาจจะไม่ค่อยเข้าใจนะถ้าเกิดไม่รู้เรื่องไม่ได้เรียนมาอะไรเงี้ยเออก็คือส่วนโค้ดเนี่ยเขาจะมีการจัดทำให้ค่อนข้างใกล้เคียงกับภาษามนุษย์ ในการที่เราจะให้ Computer เข้าใจและทำงานตามโปรแกรมของเราเนี่ย เราต้องทำการแปลงภาษาเนี่ยให้เป็นภาษาเครื่องก่อน ซึ่งเราต้องทำทำโดยการใช้สิ่งที่เรียกว่า Compiler ครับ ในตัว ไอ ดี อี เนี่ย ก็คือจะมี Compiler มาให้อยู่แล้ว อย่างใน Code Block ก็คือจะ build แล้วก็ตรงนี้จะเป็น build and run compile เนี่ยครับสำหรับ libc นะครับ ก็กด เอฟ เก้า ก็คือการ compile run เออ compile ก็คือนำโค้ดของคุณตัวนี้ครับ ที่เป็นนามสกุล .c เนี่ย ไปแปลงเป็นภาษาเครื่อง จากนั้นมันก็จะกลายเป็น .exe ครับ เออก็อย่างที่เห็นในทั่วไปตามเวลาใช้งานซอฟต์แวร์ใน Windows นะ ทีนี้เนี่ย บางคนอาจจะสงสัยว่าฟังก์ชันเนี่ยชื่อ main ทำไมต้องชื่อ main ตรงเนี้ยส่วนที่เรียกว่าชื่อฟังก์ชันเนี่ยทำไมต้องชื่อ main ชื่ออย่างอื่นไม่ได้หรือแบบผมจะตั้งชื่อว่า SaBuSa ก็ได้ครับ แต่ก่อนอื่นดูนี่ก่อนครับ คือผม compile จะเห็นได้ว่ามันจะรันไม่ได้ครับ เหตุผลก็คือโปรแกรมทุกโปรแกรมในภาษา C นะครับ มันจะมาถึงปุ๊บปุ๊บปุ๊บทำงานไล่บรรทัดลงมาก็จริง แต่ว่าหลังจากบรรทัดที่เป็น sharp include เนี่ยครับอาจจะมีหลายบรรทัดก็ได้แบบ include คุณอาจจะ include string h หรืออะไร ซึ่งเป็นคำสั่งที่คุณอาจจะไป search ตามเน็ตดูว่า header file ไหนมีคำสั่งที่คุณอยากใช้เป็นพิเศษ คุณก็เลยไป include มันมา ก็คือพวกบรรทัด include เนี่ยครับอาจจะมีเป็นร้อยบรรทัดก็ได้ หลังจากโปรแกรมทำงานในบรรทัด include ซึ่งก็คือการนำคำสั่งที่คุณอยากนำมาใช้เข้ามาในโปรแกรมหมดแล้วเนี่ย ก่อนอื่นเลยสิ่งที่มันจะทำมันไม่ใช่การลงไปตรงๆนะครับ มันจะทำการหาฟังก์ชันที่ชื่อว่า main อย่างนี้ก่อน ก็คือเอาง่ายๆ คือมันเป็นฟังก์ชันพื้นฐานที่จะเริ่มการทำงานของโปรแกรมของคุณไม่ว่าคุณจะมีฟังก์ชันเป็นร้อยเป็นพันเดี๋ยวอนาคตผมจะสอนการเขียนฟังก์ชันด้วยนะครับ ก็คือคุณจะได้เขียนฟังก์ชันของตัวเองขึ้นมา แต่ว่าไม่ว่าคุณจะมีฟังก์ชันเป็นร้อยเป็นพันเท่าไหร่เนี่ย ก็คือโปรแกรมจะเริ่มทำงานที่ main เท่านั้น โดยจะเริ่มที่ปีกกาของ main ด้วย อ่า เนี่ยครับ จะเห็นว่าได้ว่ามันเริ่มจากตรงนี้ไปจนหมดตรงนี้ โดยทำงานเป็นขั้นตอนตามลำดับเป็นบรรทัดก็คือ เริ่มตรงนี้ทำงานบรรทัดต่อไปต่อไปจนจบ เท่านี้แหละครับพื้นฐานภาษา C อีกเรื่องนี้ที่สำคัญก็คือ ในเรื่องบรรทัดเนี่ยครับ จริง ๆ แล้ว เอ่อตัวเว้นวรรคเนี่ยค่อนข้างจะไม่มีผลในภาษา C ครับ เพราะว่าเวลาเรานำไป compile เนี่ยครับ ตัวเครื่องเนี่ย เวลาแปลงจะแปลงกลายเป็นประมาณนี้ครับ เนี่ย ก็คือจะไม่สนพวกเว้นวรรคอะไรสักเท่าไหร่ครับ ก็คือจะดูว่ามันรันได้อยู่ เห็นไหมเนี่ยก็ยังได้ผลเหมือนเดิม เด๊ะๆเลย ก็คือ ค่อนข้างจะไม่ไม่ไม่สำคัญ อย่างใครเคยเรียน Python มาก็จะเห็นว่าเว้นวรรคเนี่ยสำคัญมากเป็นแกมมาอย่างหนึ่งของภาษาเลย อ่า ก็คือนี่ภาษา C ครับ มันไม่เหมือนกัน อ่า เป็นเรื่องง่ายๆเลย ครับก็หมดแล้วนะครับสำหรับพื้นฐานของภาษา C นะครับ โดยในตอนต่อๆไปเนี่ย ผมก็จะพูดถึงเรื่องตัวแปร พูดถึงเรื่องการเขียนโปรแกรมที่ซับซ้อนมากขึ้น มี for มี loop ที่หลายๆคนอาจจะสงสัยถ้าเกิดใครเรียนมาแล้วในม.ปลายมหาลัยอะไรเงี้ยนะ เออ ก็ผมจะมาพูดใหม่คราวหน้าครับ คลิปก็เริ่มยาวแล้ว อ่าสำหรับครั้งนี้ก็ขอบคุณมากครับที่รับชม สวัสดีครับ